ซึ่งในตำบลกระเทียมมีประชาชนทั้งสามชาติพันธุ์อาศัยอยู่ร่วมกัน และมีความเห็นร่วมกันว่าเพื่อไม่ไม่ให้จัดงานตรงกับวันโดนตาจังหวัดสุรินทร์ควรจัดงานวันสารทตำบลกระเทียม ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ของทุกปี โดยให้ปีนี้ตรงกับวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียม ร่วมกับชุมชนวัดต่างๆในเขตตำบลกระเทียม จึงจัดงานประเพณีวันสารทในวันนี้เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในท้องถิ่น ได้ร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีโบราณของท้องถิ่น ซึ่งเป็นเทศกาลรวมวงศาคณาญาตินำพาให้เกิดความรักความผูกพันกับครอบครัว และชุมชนได้เป็นอย่างดี โดยจัดให้มีกิจกรรมดังนี้ การแห่ขบวนวันสารท การเซ่นไหว้ดวงวิญญาณ การรำบูชาบรรพบุรุษ การแข่งขันกินข้าวต้มใบมะพร้าวใบมะพร้าว และโรงทานทานามัย โดยชุมชนตำบลกระเทียม ท้ายนี้คณะกรรมการจัดงานขอขอบพระคุณวัดโพธิ์ศรีธาราม ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ ขอบคุณชุมชนวัดสถานศึกษาทั้ง สิบสาม แห่ง ได้ส่งขบวนแห่ และร่วมนำข้าวปลาอาหาร เครื่องเซ่นบวงสรวงมาเซ่นไหว้ในวันนี้ ขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานทานามัยทุกท่าน และขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนสนับสนุนให้งานประจำตำบลกระเทียมดำเนินการจบจนถึงปัจจุบัน และจะจัดต่อๆไปในทุกปี บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วกระผมขอเรียนเชิญ ท่านกิติชัยเกตวงศาท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ กล่าวเปิดงานสืบสานตำนานวันสารทตำบลกระเทียม และลั่นของชัยปักธูปแซนตายายต่อไปขอเรียนเชิญครับ
สมบัติเพชรกล้าท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียม ท่านผู้แทนในอำเภอท่านผู้แทนหัวหน้าหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ครับท่านประธานสภาสมาชิก สภาท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่เคารพครับกับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่รับมาเป็นประธานในวันสารทของตำบลกระเทียมจะเห็นจากคำกล่าวของท่านนายกว่า จะเป็นชาติใดเชื้อชาติใดนะครับเราก็อยู่รวมกันได้แล้วก็สามารถผสมผสาน วัฒนธรรมสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งเดียวที่จะหล่อหลอมพวกเราชาวโดยเฉพาะชาวกระเทียม พี่น้องที่อยู่ทางต่างจังหวัดก็จะกลับมาทราบว่ากลับมาในในวันสารทวันนี้นะครับแล้วก็ในวันในอนาคตข้างหน้านะครับ ถ้าวัฒนธรรมสิ่งนี้ถ้าพวกเราไม่สืบสานนะครับ ก็จะหายไป ดังนั้นจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้ามือเจ้าภาพนะครับ โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียมที่ได้สนับสนุนทางงบประมาณ รวมถึงที่เป็นกำลังหลักก็คือท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ จะเห็นว่าแต่ละหมู่ที่เข้ามาท่านผู้นำท้องที่ท่านก็จะเป็นผู้ ในการที่นำขบวนมานะครับ เห็นว่าสิ่งนี้นะครับ เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องทนุบำรุงและดำรงไว้ เพื่อให้ลูกหลานเราได้ทราบว่าขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างนี้นะครับ เราได้ทำมาช้านานแล้ว และก็เป็นสิ่งดี เป็นสิ่งที่หล่อหลอมพวกเรา ให้เป็นหนึ่งเดียว นะครับ ผมขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวตำบลกระเทียม รวมทั้งส่วนราชการหรือหน่วยงานในพื้นที่ในตำบลกระเทียม ที่มีความพร้อมเพรียงสามัคคีร่วมกันแสดงถึงอัตลักษณ์ของ ชุมชนตำบลกระเทียมได้เป็นอย่างดี ขอให้ทุกท่านร่วมแรงร่วมใจในการจัดประเพณีเก่าแก่ของท้องถิ่นให้มีความยิ่งใหญ่อลังการ มากขึ้นทุกๆปี เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาร่วมชมขบวนแห่วันสารทตำบลกระเทียมให้มากขึ้นเช่นกัน ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข ความเจริญตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วกับผมขอเปิดงานสืบสาน ตำนานวันสารทตำบลกระเทียมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
วันนี้จะพาทุกท่านไปร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่วัดโพสีธาราม บ้านกระเทียม ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งพี่น้องที่ตำบลกระเทียมนี้นะครับ มีกลุ่มชาติพันธุ์ถึงสามกลุ่มด้วยกัน ก็คือกลุ่มของชาวกวย หรือว่าชาวกูย ชาวลาว ชาวเขมร ซึ่งที่ตำบลกระเทียมนี้นะครับ มีภาษาพูดที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง แล้วก็มีขนบธรรมเนียมประเพณี มีความเชื่อความศรัทธา ที่จะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างเข้มแข็งและก็ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนเท่าทุกวันนี้นะครับ วันนี้เรามาร่วมทำบุญวันสารท ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญอย่างมากของพี่น้องชาวกวยชาวลาวชาวเขมร สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ มีทั้งของกินของใช้ของสดของแห้ง อาหารมากมายหลากหลายชนิดนะครับ ที่จะต้องมาทำแบบนี้ก็เป็นการ ทำบุญถึงบรรพบุรุษ มีคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วนะที่พวกท่านชอบกิน ไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยขนมโกรย นะขนมดอกจานข้าวพอง และอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นกบเป็นหนูเป็นปลาเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่หัวหมู นะ ของพวกนี้นะครับก็จะต้องเอามาปรุงเป็นอาหารซึ่งคนสมัยก่อนนี่นะครับจะชอบมากๆนะแล้วก็มีทั้งนี่ครับ ผ้าไหมสวยๆผ้านุ่งผ้าสวมใส่ต่างๆนานานะครับ วันสารทชาวกูยชาวลาวชาวเขมรที่ตำบลกระเทียมนี้นะครับหนึ่งปีมีเพียงแค่ครั้งเดียวก็จะถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่ให้พ่อแม่พี่น้องบรรพบุรุษที่ล่วงลับดับขันไปแล้วนะครับก็มีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก นะครับ อีกมุมมองหนึ่งของวันสารทก็ถือว่า เป็นวันรวมญาตินะเป็นวันแห่งการเซ่นไหว้ เป็นวันที่ลูกหลาน ที่ไปทำงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองอยู่ต่างจังหวัด ก็จะเดินทางกลับมารวมตัวกัน เพื่อนำข้าวปลาอาหาร ต่างๆที่เตรียมเอาไว้ ไปเซ่นไหว้ ที่อัฐิบรรพบุรุษของคุณพ่อคุณแม่ ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วนะครับ บางวัดบางบ้านนะครับก็จะไปทำบุญที่เจดีย์ที่บริเวณรอบๆกำแพงวัดซึ่งเราเห็นอยู่เป็นประจำนะครับ ที่วัดโพศรีธารามแห่งนี้ก็เป็นวัดประจำหมู่บ้าน แล้วก็มีการ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีแบบนี้ มาตลอดนะครับ นอกจากการเซ่นไหว้ที่วัดแล้วเนี่ยในเวลายามเย็นนะครับลูกหลานก็ รวมตัวกันที่บ้าน นะใครที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่หรือว่าบรรพบุรุษที่เคยอาศัยอยู่ก่อนแล้วเสียเสียชีวิตไปแล้วนะครับก็เป็นการเซ่นไหว้อีกรอบหนึ่ง นะเมื่อเสร็จพิธีก็จะร่วมกันรับประทานอาหาร นะเป็นช่วงเวลาที่ญาติพี่น้องได้มีโอกาสได้มาพบปะพูดคุยกัน ได้แสดงให้ผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วได้เห็นว่าลูกหลานเนี่ย ยังเป็นหนึ่ง เดียวกันแล้วก็ลูกหลานเนี่ยยังคงคิดถึงผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่ลูกหลานมีต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับดับขันไปแล้วนะครับ วันสารท กูย ลาวเขมรเป็นวันสำคัญที่ทุกๆครอบครัวเนี่ย จะต้อง เตรียม นะอย่างหนึ่งก็คือกระบุงที่ทำจากไม้ไผ่เนี่ยนะครับนะใส่ข้าวของเครื่องใช้ของกินของคาวของหวานต่าง นะซึ่งเป็นของใส่สำหรับคนตายใส่ให้เต็มกระบุงไปเลยนะครับนะทั้งของสดของแห้งของกินของใช้มีตั้งแต่เสื้อผ้ารองเท้าขันไฟแช็กสบู่ยาสระผมเสื้อผ้านะครับแล้วก็ความเป็นพิเศษก็คือห่อด้วยใบตองแล้วก็มัดด้วยด้ายสีขาว อ่า ก็ อ่าแล้วก็มีพืชต่างๆมีพืชหัวประเภทหัวนะไม่ว่าจะเป็นกระชายข่าว่านไฟตะไคร้หน่อไม้นะครับโดยเขาจะเขียน ชื่อของผู้ตายใส่เอาไว้แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์มาสวดมาติกาบังสกุลลูกหลานก็จะกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่ลูกหลาน นะครับได้ มาร่วมกันหนึ่งปีทำหนึ่งครั้งแล้วก็จัดยิ่งใหญ่นะครับปีนี้องค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียม ได้ จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ซึ่งมีพี่น้อง ทุกหมู่บ้านนะครับทั้งยี่สิบเอ็ดหมู่บ้านเนี่ยมาร่วมงานกันอย่างยิ่งใหญ่ตระการตานะครับ ในช่วงท้ายก็จะแบ่ง นี่แหละครับพอเสร็จพิธีแล้วนะครับก็จะแบ่งสรรปันส่วนกันออกไปแบ่งกันไปกินใคร มีมากก็แบ่งกันออกไปแล้วก็ไปนั่งกินข้าวร่วมวงกันก็ถือว่าเป็นความรักสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์งานประจำปีปีนี้นะครับ